สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา รายงานกระแสทางลบเกี่ยวกับคอมเมนต์ในโลกโซเชียลนะคะ กระแสทางลบนะคะในโลกออนไลน์เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยอาจจะพบเจอหรือว่าเคยโดนกระทำซึ่งไม่เป็นผลดีต่อความรู้สึกของคนที่โดนกระทำนะคะ แต่อาจจะทำให้คนที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยเกิดความสนุกสนาน โดยไม่คำนึงถึงผลเสียที่จะตามมาทีหลังค่ะ กระแสทางลบที่เกิดจากการคอมเมนต์บนโลกออนไลน์นะคะ ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ มีแต่ผลเสียทำให้ ตัวเราเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้ามาคอมเมนต์เพียงความสนุกสนาน หรือคนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปในทางลบ ก็ตามนะคะ ซึ่งล้วนแต่มีผลเสียกันทั้งนั้น ซึ่งนี่ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่หยิบยกขึ้นมาใน แนวทางการแก้ไขอะค่ะ
กระแสทางลบที่เกิดจากการคอมเมนต์บนโลกออนไลน์โดยผ่านตัวกลางอินเทอร์เน็ต ซึ่งมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและแพร่กระจายออกไป ยังสังคมภายนอกได้กว้างขวาง มาก เพราะฉะนั้น การที่จะคอมเมนต์อะไรก็ตาม แต่ควรคำนึงถึงที่มาที่ไปของสิ่งเหล่านั้นให้ดีเสียก่อน ไม่งั้นอาจจะส่งผลเสียให้แต่ละฝ่ายไม่ว่า จะเป็น ผู้ที่เข้าไปคอมเมนต์หรือผู้ที่ถูกกระทำโดยการโดนคอมเมนต์ไป ทางไม่ดี ดังนั้นจึง ทำให้เกิดสื่อดิจิทัล นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะสามารถลดปัญหากระแสทางลบ สมมติฐานการศึกษา รณรงค์การใช้โซเชียลอย่าง มีสติเคารพสิทธิของผู้อื่น ตระหนักรู้และเกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้น สื่อดิจิทัลรณรงค์ในการคอมเมนต์ผ่านโลกโซเชียลให้มีสติ เคารพสิทธิของผู้อื่น ตระหนักรู้ และเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ตัวแปรตาม มีสติในการยั้งคิดที่จะคอมเมนต์บนโลกโซเชียล ขั้นตอนการดำเนินงาน รวบรวมข้อมูล กำหนดประเด็นปัญหา วิเคราะห์และหาแนวทางการแก้ไข พัฒนาสื่อดิจิทัล บันทึกวิเคราะห์ และสรุปผล
ค่ะก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ